สวัสดีครับ วันนี้ วันที่ หก พฤศจิกายนนะครับ เรามาดู ทุเรียน แปลงเล็กกันนะครับ ตอนนี้ ประมาณ สี่ ปีนะครับ สี่ ปีนะครับ ปีหน้า ปีหกแปดน่าจะห้าปี ห้าปีกว่านะครับ นี่เป็น มูซันคิงนะครับ แปลงมูมี หมอนแล้วก็มูซันคิง มูซันคิงครึ่งหนึ่งแล้วก็หมอนครึ่งหนึ่งนะครับ อาจะประมาณ ยี่สิบกว่าต้นได้นะครับ ที่แรกก็เป็นแปลงมูซันคิงนะครับ ก็ คือต้นพันธุ์มามันชำไม่นานก็ ไม่ค่อย โตเท่าไหร่แล้วก็มีหมอนมาแซมบ้างนะครับ นี่ หลังจากเราใส่ปุ๋ย หกสามสามนะครับ แล้วก็ซอย เอส ซี ไปนะครับ ว่าลำต้นนะครับ ก็จะเขียวทุกต้นนะครับ ที่เราใส่ปุ๋ยไปนะครับ ดูครับ ใบก็ ยังไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับสำหรับ มูซันคิงนะครับ ก็เริ่ม เกสลัดมาแล้วนะครับ นี่ครับ เกสลัดหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ หมอนนะครับ หมอนสลับมูมูสลับหมอน อันนี้ก็ เป็น หมอนทองนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคขึ้นนะครับ อันนี้กำลัง แปลงนี้วัดค่าดินได้ที่ สี่นะครับ เรากำลังเริ่มปรับ สี่มาหาห้านะครับ ก็สภาพดิน สภาพต้นนะครับ นี่เป็น มูซันคิงนะครับ ใบ แมลงกินบ้างนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับลำต้น นี่ครับ เขียวเขียวนะครับ มันเป็นทุเรียนเล็กนะครับ ปลูกได้สองปีแล้ว ซื้อต้นพันธุ์มาต้นเล็กเกินครับ มันก็เลยโตช้า เอามีงูเขียวด้วย เกือบตกใจ นี่ครับ งูสลับหมอนหมอนสลับงูใบนะเด้งดึงเหมือนกันครับ นี่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ